RMF SSF ต่างกันยังไง ใครไม่อยากงงฟังทางนี้นะครับ RMF หรือว่ากองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพเนี่ยนะครับ รัฐเขาอยากจะให้เรารู้จักเก็บเงิน เอาไว้เลี้ยงชีพตัวเองหลังวัยเกษียณ รัฐเขาก็เลยกำหนดเงื่อนไขนิดนึงครับว่าต้องซื้ออย่างต่อเนื่องทุกๆ ปี เว้นได้ไม่เกิน 1 ปีติดต่อกันกำหนดอีกนิดนึงครับว่าลงทุนไปแล้วคุณจะต้องลงทุนถืออย่างน้อย 5 ปี และต้องถือไปจนถึงอายุ 55 ปีบริบูรณ์ ซึ่งวงเงินนะครับที่สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดก็คือไม่เกิน 30%ของเงินได้พึงประเมินที่ต้องเสียภาษีนะครับ แต่ในขณะที่ไอ้เจ้าตัว SSF จะเป็นกองทุนรวมเพื่อการออม วัตถุประสงค์เขาอยากจะให้เรารู้จักการออม เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีการกำหนดนะครับว่าซื้อแล้วจะต้องซื้ออย่างต่อเนื่องทุกๆ ปี แต่เขาขอนิดนึงแค่นั้นเองครับว่าให้ลงทุนเป็นการออมที่นานสักนิดนึงให้ถืออย่างน้อย 10 ปีนะครับ วงเงินที่สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดก็คือ 30% ไม่เกิน 200,000 บาทด้วย ไอ้เจ้าตัวเงินนะครับที่เราเอาไปลงทุนใน RMF แล้วก็ SSF เมื่อเอาไปรวมกับแหล่งเงินสำหรับวัยเกษียณอื่นๆแล้ว รวมกันทั้งหมดต้องไม่เกิน 500,000 บาทในปีใดปีหนึ่งนะครับ RMF SSF ต่างกันยังไง